ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่แล้วนะ วันนี้โยมมาฟังต่อกันแล้วกันโยมเรื่องของเมณฑกเศรษฐีเนี่ยวันก่อนโยมฟังมาถึงตอนที่ เศรษฐีไปเยี่ยมพระราชา กลับมาแล้วก็ หิวข้าวมาก <laughs> หิวข้าวมากก็ถามภรรยาว่ามีข้าวเหลืออยู่ไหม ภรรยาก็บอกว่ามีอยู่นะทนานหนึ่งแหละนะจะให้ฉันหุงอะไร หุงข้าวสวยหรือว่าหุงข้าวต้มนะถ้าหุงข้าวต้มก็ได้สองมื้อ หุงข้าวสวยก็ได้แค่มื้อเดียว เศรษฐีก็มาคิดว่าข้าวสารเนี่ย หม้อสุดท้าย หุงข้าวสวยกินอิ่มมื้อเดียวเดี๋ยวก็ตายแล้วนะ ไหนๆก็จะตายนี่ขอกินข้าวสวยดีกว่าก็บอกให้ภรรยาหุงข้าวสวยมาโยม ภรรยาก็หุงข้าวสวยสุกแล้วคดออกมาเป็น5ส่วนนะ เพราะว่าในบ้านนี้มีคนอยู่5คนโยม พอคดออกมาเป็น5ส่วนนี่ ก็ กำลังจะบริโภคอยู่พอดีนะ พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็ เป็นพระที่จะต้องบิณฑบาตโยมกับ ชาวบ้านนะ ไม่ได้หุงหากินเองโยม ท่านก็หิวเหมือนกันนะ ท่านเข้านิโรธสมาบัติเนี่ย ตลอด7วันไม่มีความหิวเลยในช่วง7วันนี้ท่านไม่ได้ฉันอาหารอะไรเลยนะโยมแม้แต่น้ำก็ไม่ได้ฉันนะ สมาบัตินั้นจะป้องกันความหิวข่มความหิวไว้ได้ แต่พอคลายออกจากสมาบัติแล้วใช่ไหม ท่านก็บอกว่าความหิวมันจะเผาลนที่ท้องนะโยมนะเหมือนกับว่าไฟมันเผาพื้นท้องอยู่เนี่ย ท่านก็มาบิณฑบาต ทีนี้บิณฑบาตแล้วก็ไม่รู้จะ ไปบิณฑบาตที่ไหนโยม เพราะว่าในยุคนั้นมันข้าวยากหมากแพงอ่ะคนก็ไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วนะ ท่านก็เล็งดูว่าท่านจะได้อาหารที่ไหนนะ ท่านก็เล็งดูโยมญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ ข้อความจะเป็นอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังต่อได้เลย ก็ในวันนั้นชนทั้งหลายถวายทานแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นย่อมได้ สมบัติ บรรดาสมบัติมีตำแหน่งเสนาบดีเป็นต้น อย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าแม้นั้นตรวจดูอยู่ด้วยทิพยจักษุดำริว่า ชาตกภัย เกิดขึ้นแล้วในชมพูทวีปทั้งสิ้น และในเรือนเศรษฐีเขาหุงข้าวสุก อันสำเร็จด้วยข้าวสารทนานหนึ่งเท่านั้นเพื่อคน5คน ชนเหล่านั้นจักมีศรัทธาหรือ อาจเพื่อจะทำการสงเคราะห์แก่เราหรือหนอแล เห็นความที่ชนเหล่านั้นเป็นผู้มีศรัทธาทั้งสามารถเพื่อจะทำการสงเคราะห์ จึงถือเอาบาตรจีวรไปแสดงตนยืนอยู่ที่ประตูเรือนข้างหน้า ของเศรษฐีนั้น ท่านบอกว่าเลยนะโยมใครถวาย ปัจจัยแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่ออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆเนี่ย บุญจะให้อานิสงส์ถึงขั้นเป็นเรียกว่า เสนาบดีบางงั้นทโยมนะ ถึงขั้นได้รับตำแหน่งสูงๆหรือว่าเป็นมหาเศรษฐีภายในวันนั้นนะ ท่านก็เล็งดูตระกูลของคือบ้านของเมณฑกเศรษฐีเขามีศรัทธานะ แม้เขาจะอดอยากเขาก็มีศรัทธาที่จะ ถวายแก่เรา ท่านก็ได้ไปบิณฑบาตยืนอยู่ที่หน้าบ้าน ของเศรษฐี เศรษฐีนั้นพอเห็นท่านเข้าก็มีจิตเลื่อมใส ต่างจากพวกเรานะ พวกเราอาจจะคิดว่าแหมกำลังจะกินอยู่พอดีเลย พระไม่น่ามายืนอยู่หน้าประตูบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยคนที่ไม่มีศรัทธา ไม่เห็นอานิสงส์ของการให้ทานก็จะคิดอย่างนี้แต่เศรษฐีเนี่ย เขามีอุปนิสัยติดตัวมาแต่เก่าก่อนนะ ยินดีในการให้ทานในการบริจาค พอเห็นพระมายืนอยู่ก็เลื่อมใสคิดว่า เรา ประสบฉาตกภัยเห็นปานนี้เพราะความที่เราไม่ให้ทานแม้ในกาลก่อน ก็แลภัตนี้ พึงรักษาเราไว้สิ้นวันเดียวเท่านั้น นะเรากินเนี่ย ชีวิตเรามีอยู่เพียงแค่วันเดียวเดี๋ยวก็ตาย ส่วนภัต ที่เราถวายแล้วแก่พระผู้เป็นเจ้า จักนำประโยชน์เกื้อกูลมาให้แก่เราหลายโกฏกับ เทียบกันไม่ได้โยม อานิสงส์แค่ให้ ข้าว มื้อเดียวเป็นทานนี่อานิสงส์ได้ถึงหลายโกฏกับ แล้วนำถาดแห่งภัตนั้นออกมา เข้าไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ นิมนต์ให้เข้าไปสู่เรือน เมื่อท่านนั่งบนอาสนะแล้วจึงล้างเท้าของท่าน วางถาดภัตไว้บนตั่งทอง แล้วถือเอาถาดภัตนั้น มาตักลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อภัตเหลือกึ่งหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าเอามือปิดบาตรเสีย คือท่านไม่รับหมดนะ แบ่งไว้ให้เศรษฐีได้กินบ้างโยม ทีนั้นเศรษฐีจึงกล่าวกับพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ นี้เป็นส่วนหนึ่งแห่งข้าวสุกที่เขาหุงไว้เพื่อคน5 คน ด้วย ข้าวสารทนานหนึ่ง กระผมไม่อาจเพื่อจะแบ่งภัตนี้ให้เป็นสองส่วน ขอท่านจงอย่าทำการสงเคราะห์แก่กระผมในโลกนี้เลย กระผมใคร่เพื่อจะถวายไม่ให้มีส่วนเหลือแล้วได้ถวายภัต ทั้งหมด คล้ายๆตอน พราหมณ์ตกยากที่พระสารีบุตรไปโปรดนะ พระสารีบุตรท่านก็ปิด เอามือปิดบาตรเอาครึ่งเดียวโยม นะพราหมณ์ตกยากคนนั้นก็ คือว่า อยากจะถวายทั้งหมดนะ อันนี้ก็เหมือนกันเศรษฐีนี่ก็เหมือนกัน ก็ถวายทั้งหมดเลย ก็แลครั้นถวายแล้วได้ตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าอย่าได้ประสบฉาตกภัยเห็นปานนี้ อีกในที่ที่ข้าพเจ้าเกิด ข้าพเจ้าอย่าได้ประสบฉาตกภัยเห็นปานนี้ในที่ ข้าพเจ้าเกิดอีกเลย ตั้งความปรารถนาอย่างที่หนึ่งนะโยมนะ อานิสงส์การถวายข้าวเนี่ย นะกับผู้ที่มีคุณธรรมมากคือพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย ที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆความปรารถนาย่อมสำเร็จนะ นี่คือความปรารถนาข้อที่หนึ่งอย่าได้พบเห็นชาตกภัย ตั้งแต่บัดนี้ไปข้าพเจ้าพึงสามารถเพื่อจะให้ภัต อันเป็นพืชแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น นี่ข้อที่สองโยม สามารถแจกข้าวเปลือก ให้แก่คนชาวชมพูทวีปทั้งหมดเลยนะแจกให้มาเอาข้าวปลูกที่บ้านของเศรษฐีเนี่ย ไม่พึงทำการงานเลี้ยงชีพด้วยมือของตนเองเนี่ยไม่ต้องทำงานเลี้ยงชีพ นะเหมือนกับเป็นเทวดาว่างั้นเถอะโยม รอ มีคนมาเนรมิตให้นะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็ไม่ต้องทำงานโยมรอรับเงินอย่างเดียว มีคนมาทำงานให้มีคนมาบริการให้มีคนมา ช่วยโดยที่ตัวเองแทบจะ ไม่ต้องออกแรงว่างั้นเถอะโยมเนี่ยความปรารถนาเนี่ยว่าไม่ต้องทำงานเลี้ยงชีพด้วยตนเอง ในขณะที่ข้าพเจ้า ใช้ให้คนชำระฉาง 1,250 ฉางแล้วสนานศีรษะนั่งอยู่ ที่ประตูแห่งฉางเหล่านั้นแล้ว แลดูในเบื้องบนเท่านั้นทานแห่งข้าวสาลีแดง พึงตกลงมายังฉางทั้งหมด ให้เต็มเพื่อข้าพเจ้านี่ตั้งความปรารถนาข้อต่อมาโยม ตั้งความปรารถนาแปลกนะโยมนะ สนานศีรษะแล้วนั่งอยู่หน้าฉางโยม แหงนหน้ามองท้องฟ้าข้าวสาลีแดงถือว่าเป็นข้าวเปลือกชั้นดีนะโยมนะ ตกลงมาเต็มฉางนะ 1,250 ฉางโยม เนี่ย และผู้นี้นั่นแหละจงเป็นภรรยา ผู้นี้นั่นแหละจงเป็นบุตร ผู้นี้นั่นแหละจงเป็นหญิงสะใภ้ผู้นี้นั่นแหละจงเป็นทาสของข้าพเจ้า ในสถานที่ข้าพเจ้าเกิดแล้วเกิดแล้ว ตั้งความปรารถนาเกี่ยวกับโภคทรัพย์ก็หลายข้อโยม ต่อมาก็อยากให้หญิงคนนี้ภรรยาคนนี้ ไปเป็นภรรยาอีกเหมือนเดิมก็แสดงว่าเป็นภรรยาที่ดีนะ จะได้เกิดเป็น คู่สามีภรรยาร่วมสุขร่วมทุกข์กันอีกนะแล้วก็ลูกชายลูกสะใภ้ แม้แต่คนใช้คือทาสโยมก็อยากจะให้ไปเป็นทาสของตัวเองอีกนะแสดงว่าเป็นทาสที่ดีเจ้านายรักโยม ทั้งห้าคนปรารถนา ให้ได้อยู่ร่วมกัน ฝ่ายภรรยาของเศรษฐีนั้นก็คิดว่าเมื่อสามีของเราถูกความหิวเบียดเบียนอยู่ เราก็ไม่อาจเพื่อจะบริโภคได้นะ คือข้าวห้าส่วนนี้มันเป็นของใครของมันแล้วโยมใครจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะ แต่เมณฑกเศรษฐีเขาไม่บริโภคไม่กินโยม นะเอาใส่บาตรพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยภรรยาจะมานั่งกิน ให้สามีเห็นก็ยังไงอยู่ก็ไม่กล้ากินนะ จึงได้ถวายส่วนของตน แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วตั้งความปรารถนาว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ จำเดิมแต่นี้ ดิฉันไม่พึงประสบฉาตกภัยเห็นปานนี้ ในสถานที่ดิฉันเกิดแล้ว ตั้งความปรารถนาคล้ายๆกันนะข้อที่หนึ่ง อันหนึ่งแม้เมื่อดิฉันวางถาดพัดไว้ข้างหน้าคือพัดหมายถึงข้าวสุกนะ ให้อยู่ ซึ่งพัดแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ดิฉันยังไม่ลุกขึ้นเพียงใด ที่แห่งพัด ที่ดิฉันตักแล้วตักแล้วจงเป็นของบริบูรณ์อยู่อย่างเดิมเพียงนั้น เมณฑกเศรษฐีเขาตั้งความปรารถนาแจกข้าวเปลือกนะโยม แต่ภรรยาตั้งความปรารถนาแจกข้าวสุกนะ ข้าวสุกที่ตักแล้วเนี่ยตราบใดยังไม่ลุกนะ ข้าวสุกจะไม่หมดไปจากถาดหรือจากหม้อเลยโยม คล้ายๆตักน้ำในบ่อน้ำที่มีตาน้ำนะ ยิ่งตักยิ่งตักไม่ยอมหมดเลยเนี่ยทีนี้ท่านผู้นี้แหละ จงเป็นสามี ผู้นี้แหละจงเป็นบุตร ผู้นี้แหละจงเป็นหญิงสะใภ้ ผู้นี้แหละ จงเป็นทาส แม้บุตรของเศรษฐีนั้นอันนี้ก็ตั้งความปรารถนาให้ไปเกิดร่วมกัน ทีนี้บุตรชายของเศรษฐี นั้นก็ถวายส่วนของตนแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วตั้งความปรารถนาว่าจำเดิมแต่นี้ไป ข้าพเจ้าไม่พึงประสบช้าแต่กับภัยเห็นปานนี้อีกอันหนึ่งเมื่อข้าพเจ้าถือ เอาถุงกหาปณะ1,000นะ แม้ให้กหาปณะแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นอยู่ถุงนี้จงเต็มอยู่อย่างเดิม มีเงินอยู่เพียงแค่พันกหาปณะนะในถุงนั้น ล้วงไปในถุงแจกจ่ายให้ชาวชมพูทวีปเนี่ยเงินก็ไม่ยอมหมดโยมนะ มีมาเติมอยู่เรื่อยนะ มันออกมาในถุงนั่นแหละโยมนะเรียกว่าผลิตดอกออกผลในถุงเลยไม่รู้จังหมดเลย ถุงนี้จงเต็มอยู่อย่างเดิม นี่ตั้งความปรารถนาอย่างนี้โยม <laughs> โยมเคยคิดตั้งความปรารถนาอย่างนี้ไหม ไม่ได้คิดนะเนาะ ส่วนมากตั้งความปรารถนาให้เกิดเป็นคนสวยคนรวย เกิดในสวรรค์ชั้นฟ้าไปซะอย่างนั้นนะ แต่ตั้งความปรารถนาอย่างนี้เนี่ย ก็แปลกดีเหมือนกันโยม ท่านทั้งสองนี้นั่นแหละจงเป็นมารดาบิดาหญิงคนนี้แหละจงเป็นภรรยา ผู้นี้จงเป็นทาสของข้าพเจ้า แสดงว่ารักใคร่กันดีมากครอบครัวนี้ แม้ลูกสะใภ้ของเศรษฐีนั้นก็ถวายส่วนของตนแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ตั้งความปรารถนาว่า จำเดิมแต่นี้ไปดิฉันไม่พึงพบเห็นช้าได้กับภัยเห็นปานนี้อีก อันหนึ่งเมื่อดิฉันตั้งกระบุงข้าวเปลือกกระบุงหนึ่งไว้ข้างหน้า แม้ให้อยู่ซึ่งพัดอันเป็นพืชแก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ความหมดสิ้นไปอย่าปรากฏ ตั้งความปรารถนาคล้ายๆเมณฑกเศรษฐีนะในข้อแรกโยม ในข้อแรกเนี่ยเมณฑกเศรษฐีตั้งความปรารถนาอะไรโยมจำได้ไหม นี่ตั้งความปรารถนาว่าตั้งแต่บัดนี้ไป ข้าพเจ้าพึงสามารถเพื่อจะให้พัดอันเป็นพืชนะก็คือข้าวปลูกนั่นเองโยม แก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้นอันนี้แค่ นี่ตั้งความปรารถนาอย่างนี้ทีนี้ หญิงสะใภ้เขาตั้งความปรารถนาว่า เมื่อดิฉันตั้งกระบุงข้าวเปลือกกระบุงหนึ่งไว้ข้างหน้าแม้ให้อยู่ซึ่งพัดอันเป็นพืช แก่ชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ความหมดสิ้นไปอย่าปรากฏ ท่านทั้งสองนี้นั่นแหละจงเป็นแม่ผัวและพ่อผัวผู้นี้นั่นแหละจงเป็นสามีผู้นี้นั่นแหละจงเป็นทาสของดิฉัน แม้ทาสของเศรษฐีนั้นนั่นคือนายปุณณะ ก็ถวายส่วนของตนแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ก็ตั้งความปรารถนาว่าจำเดิมแต่นี้ไปข้าพเจ้าไม่พึงพบเห็นช้าตะกภัยเห็นปานนี้อีก คนเหล่านี้ทั้งหมดจงเป็นนายโยม <laughs> ทั้งหมดเลยนะโยมรวบเดียวเลย และเมื่อข้าพเจ้าไถนาอยู่ รอย7 รอยประมาณเท่าเรือโกรน คือข้างนี้3 รอยข้างโน้น3 รอยในท่ามกลาง1 รอยจง เป็นไป ตั้งความปรารถนาแปลกโยม ที่จริงท่านบอกว่า นายปุณณะนั้น ปรารถนาตำแหน่งเสนาบดีก็สามารถจะได้ในวันนั้นเทียวเห็นไหม <laughs> เพราะว่าอานิสงส์เยอะมากโยมถวายกับพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติเนี่ย ก็แต่ว่าด้วยความรักในนายทั้งหลายเขาจึงตั้งความปรารถนาว่า คนเหล่านี้นั่นแหละจงเป็นนายของข้าพเจ้า เนี่ย แล้วก็ตั้งความปรารถนาเวลาไปเกิดในชาตินั้น เอาไถไปไถนาโยมไถมีผลานเดียวนะแต่ออกรอยมา7 รอยโยม ทีนี้ ในที่สุดแห่งถ้อยคำ ในที่สุดแห่งถ้อยคำของชน ทั้งหมด คือตั้งความปรารถนาหมดทุกคนแล้วนะพระปัจเจกพุทธเจ้ากล่าวว่าจงเป็นอย่างนั้นเถิด แล้วกระทำอนุโมทนาด้วยคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วคิดว่าคือพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านคิดว่าเรายังจิตของชนทั้งหลายเหล่านี้ ให้เลื่อมใสย่อมควร จึงอธิษฐานว่าชนเหล่านี้จงเห็นเรา จนถึงภูเขาคันธมาศ ดังนี้แล้วก็หลีกไป แม้ชนเหล่านั้นได้ยืนแลดูอยู่เทียวเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ากำลังเหาะไปสู่เขาคันธมาศโยม พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นไปแล้วแบ่งพัดนั้นกับด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้า500 องค์ ด้วยอานุภาพแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า นั้น พัดนั้นเพียงพอแล้วแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหมด แม้ชนแม้เหล่านั้นได้ยืนแลดูอยู่เทียว โยมเนาะ ตรงนี้แสดงว่าในยุคที่เมณฑกเศรษฐีมาเกิดในยุคนี้ที่ประสบชาตกภัยน่ะเป็นยุคที่ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เป็นยุคของพระปัจเจกพุทธเจ้านะที่อาตมาได้บอกโยมไว้ตอนแรกว่า อาจจะเกิดในยุคของพระพุทธเจ้าพระนามว่ากกุสันทะโกนาคมนะกัสสปะ แสดงว่าไม่ใช่นะโยมนะไม่ใช่เพราะว่า ถ้ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติอยู่ในโลกเนี่ย พระปัจเจกพุทธเจ้าจะไม่มี ทีนี้ในชาตินี้ ท่านถวายทานให้แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ก็แสดงว่า ไม่มีพระพุทธไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เป็นยุค ที่โยมฟังมาว่าในภัทรกัปนี้ ในภัทรกัปนี้ เศรษฐี คือเมณฑกเศรษฐีมาเกิดเป็นเศรษฐีในเมืองพาราณสีเป็นยุคที่ว่างจากพระพุทธศาสนาว่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เป็นยุคของพระปัจเจกพุทธเจ้าโยม อานิสงส์ของการถวายทาน ก็เมื่อเวลาเที่ยง ล่วงไปแล้ว ที่ถวายข้าวถวายตอนเช้านะโยมนี่ ผ่านมาโยมเที่ยงเลยไปแล้วนะ ภริยาเศรษฐี ล้างหม้อข้าวแล้วปิด ตั้งไว้ ฝ่ายเศรษฐีถูกความหิวบีบคั้นนอนแล้วหลับไป เศรษฐีนั้นตื่นขึ้นในเวลาเย็น โยมตั้งแต่เช้ามาหาเย็นเลยนะ กล่าวกับภรรยาว่านางผู้เจริญ ฉันหิวเหลือเกินข้าวตังก้นหม้อมีอยู่บ้างไหมหนอ <laughs> มีข้าวไหม้ ติดก้นหม้ออยู่บ้างหรือเปล่าสักนิดเดียวก็ยังดีมันหิวมากโยม เราไม่เคยหิวเนี่ยคงจะไม่รู้สึกนะว่าทุกข์ทรมานแค่ไหนโยม ภรรยานั้นแม้ทราบความที่ตนล้างหม้อตั้งไว้แล้วก็ไม่กล่าวว่าไม่มี ถ้าตั้งที่ตัวเองน่ะล้างหม้อเก็บเรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ไม่ได้พูดกับสามีนะว่าฉันล้างหม้อไว้แล้วมันจะมีแต่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย นางก็ไม่พูดนะ คิดว่า เราเปิดหม้อข้าวแล้วจึงจะบอก <laughs> ดังนี้แล้ว จึงลุกขึ้นไปสู่ที่ใกล้หม้อข้าวแล้วเปิดหม้อข้าว ในขณะนั้นเองหม้อข้าวเต็มด้วยพัด มีสีเช่นกับดอกมะลิตูม ได้ดุลฝาระมีตั้งอยู่แล้วไอ้ดุลฝาหม้อขึ้นมาโยม ภรรยานั้นเห็นพัดนั้นแล้วเป็นผู้มีสรีระอันปีติถูกต้องแล้วเกิดปีติซาบซ่านขนลุกขนพองโยม นะอัศจรรย์นะว่าข้าวเกิดมาได้ยังไงในหม้อนี้ กล่าวกับเศรษฐีว่าจงลุกขึ้นเถิดนาย ดิฉันล้างหม้อข้าวปิดไว้ แต่หม้อข้าวนั้น นั่นเต็มด้วยพัดมีสีเช่นกับดอกมะลิตูม สีขาวนวลโยมนะ ชื่อว่าบุญทั้งหลายควรที่จะกระทำ ชื่อว่าทานควรที่จะให้ ขอท่านจงลุกขึ้นเถิดนายบริโภคเสียเถิด โอ้โหโยมถ้าไม่ได้ให้ ถ้าเอาข้าวมื้อนั้นมากินไม่ได้ให้ทานนะโยมนะ อานิสงส์เห็นปานนี้ก็ไม่ได้ไม่มีแน่นอนนะ ข้าวที่เกิดขึ้นใหม่นี่คงจะไม่มีโยม ภรรยานั้นได้ให้พัดแก่ บิดาและบุตร ทั้งสองแล้ว เมื่อบิดาและบุตรนั้นบริโภคเสร็จแล้ว นาง นั่งบริโภคกับด้วยลูกสะใภ้แล้ว ได้ให้พัด แก่นายปุณณะ แสดงว่านางนี้บริโภคที่หลังสามีนะ บริโภคที่หลังลูกชายโยม เป็นศรีภรรยา แม่ศรีเรือนเป็นยอดภรรยาจริงๆโยมกินข้าวที่หลังสามีโยม ตัวเองมานั่งกินกับลูกสะใภ้นะ สมัยก่อนเขาก็ มีเขาทำหน้าที่ คล้ายๆเป็น ความดีความงามของภรรยาที่จะพึงทำกับสามีเคารพสามีโยม กินข้าวที่หลังสามีคล้ายๆตื่นก่อนนอนที่หลังด้วยนะเคารพสามีดุจเทวดาว่างั้นเถอะ เขาท่านบอกว่าที่แห่งภัตอันชนเหล่านั้นตักแล้วตักแล้วย่อมไม่สิ้นไป ปรากฏเฉพาะตรงที่ตักด้วยทัพพีคราวเดียวเท่านั้นเหมือนตักน้ำ ในบ่อน้ำที่มันเป็นตาน้ำโยม พอตักไปเนี่ยน้ำก็เกิดขึ้นมาแทนนะเต็มเหมือนเดิม ตักอีกก็เต็มเหมือนเดิม ข้าวหม้อนี้ก็เหมือนกัน ตักด้วยทัพพีทัพพีหนึ่ง ข้าวก็เต็มเหมือนเดิม เป็นเรื่องอัศจรรย์โยมนี่อานิสงส์ กฎแห่งกรรมนี้เป็นอจินไตยนะโยมนะ อาตมามองดูเวลาแล้วโยมคงไม่จบเดี๋ยวโยมติดตามรับฟังได้ใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้อาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายวันนี้ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร